ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีทุกคู่ทุกคน ครับนี่คือจุดที่เซียนนาดี เดี๋ยวตัวเลข ลาวพัฒนาของเซียนนาดีมาบนปูไว้นะครับ ปูใหญ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาที่โอนเงินปัจจัยมานะครับ เซียนนาดีกับแบ่งมาทำบุญนำนะครับร่วมสร้างองค์ปู่ใหญ่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเซียนนาดีอ่านบ่ไหวเด้อนะครับเป็นร่วม ร่วมทำบุญนำกันเลยนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับบุญที่ พี่น้องเฮาเฮ็ดสร้างมาร่วมกันมากับเซียนนาดีนะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เงินก็อย่าขาดทงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภไปนำกันเอาเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮาเดินทางเข้าไปหา ปู่นะครับหอปู่คำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสิไปหยอดเงินลงตู้นะครับ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ปู่ใหญ่นำเพิ่นนะครับ เราก็สิขอเสี่ยงเซียมซี เพราะว่ามาเสี่ยงเซียมซี ลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ปู่ให้แม่นอีหลีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแต่ปู่สิประทานโชคประทานลาภให้เฮา ครับลางเทื่อเพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขสองตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือองค์ปู่ใหญ่นะครับ แล้วสิซุ่มให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ครับสาธุปู่ บุญที่ลูกหลานได้เฮ็ดมื้อนี้กับสมาชิกในกลุ่ม หรือว่าสมาชิกทางช่อง YouTube ทุกผู้ทุกคนนะครับให้มีโชคมีหมันไปนำกัน กับลาวพัฒนารอบวันศุกร์เด้อปู่ ครับ สิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ด ร่วมสร้างน้ำอีกคือเก่าครับกันโชคกันมัน ครับพี่น้องซี่เข้าไปหาปู่นำกันนะครับเด้อ ปู่คำนะครับศักดิ์สิทธิ์แห่งนะครับอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หอปู่คำนะครับ ครับเป็นปู่คู่บ้านคู่เมืองนะครับ อยู่แถวบ้านเซียนนาดีจะมาแก่บนมาบนไว้อยู่นี่เบิดนะครับ บ่ว่าที่ทางหน้าที่การงานหรือว่าสอบนะครับสอบเข้าบรรจุครูหรือว่าสอบตำรวจสอบทหารต่างๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า บนไว้อยากได้อันใดนะครับ สมาชิก เอฟ ซี หรือว่า อยู่เมืองนอกเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาแก่ แก่บนอยู่นี่เบิดนะครับหลังจากสำเร็จผล ที่ขอไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้เซียนนาดีนะครับ เดินทางมากราบไหว้เราก็จะขอเสี่ยงเซียมซีนำปู่ ครับนี่คือ หอปู่คำนะครับนี่ที่ อยู่สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นพระเก่าพระแก่พระศักดิ์สิทธิ์พระโบราณนะครับ ครับ ไปไสมาไสเพิ่นนำพุ่มนำขว้างพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องพยานอันตรายทั้งหลายนะครับบ่มีนะครับบ่มีเขามาใกล้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสี้ยนดี สิจุดธูปนะครับ ขอพรปู่แล้วก็ สิทำบุญนะครับร่วมกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับทำบุญร่วมกัน ทุกคนนะครับให้มีโชคมีหมานไปนำกันนะครับ ครับเฮาได้มาจากโชคจากลาภแล้วนะครับเฮาก็ต้องมาทำบุญนำนะครับ ทำบุญให้เพื่อพี่เพื่อน้องทุกผู้ทุกคน เอาอธิษฐานเอาซอยกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ครับอธิษฐานจิตเอาซอยกันนะครับ เอามาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องได้ผล ผู้เพิ่นก็จะประทานให้เฮานะครับให้อยู่ดีมีแรง อันดับแรกให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ เงินทองบ่ให้ขาดตีนขาดมือเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พอได้กินได้ทานพอได้ ใส่สืบมือประจำวันไปครับพี่น้อง เอฟ ซี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสี้ยนนาดีสิตั้งกล้องไว้ให้คำบูชาให้พี่น้องเฮา บูชาไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าแคปหน้าจอไว้ถ้าบูชาปู่เพิ่นก็รับรู้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับส่วนเสี้ยนนาดีก็สิหยอดตู้ ทำบุญนะครับคือเก่า เอาบุญลูกหลานในเฮ็ดมื้อนี้ให้โชคให้หมานเด้อปู่ กับสมาชิกทางช่องนะครับ ครับสิเสี่ยงเซียมซีไปพร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็สิเสี่ยงเซียมซี ขอเลขวิ่งลาวพัฒนานำปู่นะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อธิษฐานจิตเอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี สาธุเด้อปู่มื้อนี้ลูกหลานมาขอ มาแก้บนนำปู่ ลูกหลานบนไว้ให้ลาวพัฒนาเขา มาแก้บน แก้บนแล้วลูกหลานก็สิขอต่อเป็นเลขวิ่งหรือว่าปู่สิให้เป็นสองตัวก็แล้วแต่ปู่ สิประทานให้ลูกให้หลานเด้อสาธุงวดประจำวันที่ห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเด้อปู่เด้อสาธุ เอาได้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เหงื่อแตกเหงื่อแตนครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด็กวิ่งผู้ให้ขัดให้บักคักๆเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับ เลขวิ่งลาวพัฒนาหกตัวเดียวนะครับ กับหกตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็อย่าลืมกลับหัวนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันเด้อกับลาวพัฒนาสายวิ่งสายหลุดนะครับ ให้โชคมันแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับมาสั่งปูใหญ่ ซอยกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี คนละห้าบาทสิบบาทก็ยังดีนะครับเป็นบุญคือเก่า ครับปู่เพิ่นก็อยู่ จุดนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับเดินทางไปไสมาไสเสียนาดีกะกราบไหว้อยู่บูชา องค์ปู่เพิ่นอยู่ตลอดสาธุเด้อปู่ เลขหกกับเลขเก้านะครับเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันถ้ากลับมาข้างนี้ก็เป็นเลขเก้า ครับขอให้พี่น้องเฮาโชคมัน แล้วก็สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับ แก้บนแล้วนะครับมาขอต่อนะครับปู่หอปู่คำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นสั่งองค์ปู่ใหญ่นะครับ โชคมันเฮาก็มาร่วมบุญร่วมสร้างคือเก่า เลขวิ่งลาวพัฒนานะครับ เสี่ยงเซียมซีได้หกตัวเดียวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเซียนนาดีก็เลยมาลงเป็นสองตัวก็คือหกกับเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน โชคมันไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ